กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลสมาชิกรัฐสภา ขออภิปราย รับ ร่างรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนที่เสนอ ผ่าน ผู้แทน คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคณะ โดยเฉพาะท่านอาจารย์ปิยบุตรซึ่งได้ตอบข้อสงสัยของเพื่อนสมาชิกไปพอสมควร หลายท่านครับ พูดถึงความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผมมายืนยันตรงนี้ครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกแห่งทุกประเภท มีความพร้อมแน่นอน เมื่อวานนี้ครับสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยมายื่นหนังสือถึงท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรและประธาน สมาชิกวุฒิสภา ว่าเขามีความพร้อมแน่นอน ในการรับถ่ายโอนภารกิจ พร้อมที่จะพัฒนาประเทศของเรา ท่านประธานครับ28 ปีที่แล้ว เกาหลีใต้ มาดูงานประเทศไทยครับ ผ่านมาณวันนี้ประเทศไทยต้องไปดูงานที่ประเทศเกาหลีใต้ เรากำลังอยู่ในวังวน ของการ จมปลักดักดานล้าหลัง ซึ่งจะต้องรีบแก้ไขโดยการกระจายอำนาจ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกหลายท่านบอกว่าท้องถิ่นไม่มีความพร้อม ผมมายืนยันครับว่าราชการส่วนภูมิภาคและส่วนกลางต่างหากครับที่ไม่มีความพร้อม กรมท้องถิ่นตั้งตั้งแต่ปี 45 อบต.มีตั้งแต่ปี 38 อบจ.เปลี่ยนแปลงจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายกอบจ.มาจากการเลือกตั้งตั้งแต่ปี 40 มันต้องมีการพัฒนาแน่ๆท่านประธาน และผมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคาบเกี่ยว เพราะผมรับราชการตั้งแต่ผู้ว่ามาบริหารอบจ.จนกระทั่งนายก มาจากการเลือกตั้งก็มาบริหารอบจ.ผมเห็นความบกพร่องผิดพลาดของผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้ง ไม่มีความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่เยอะแยะครับ ยกตัวอย่างเลยครับ ตั้งงบประมาณเปลี่ยนล้อรถยนต์ทุกปีครับ แต่นายกอบจ.เขาไม่ตั้งงบประมาณแบบนี้ครับ มันมีการตรวจสอบครับ และบอกว่าอ้างว่ามีการทุจริต เมื่อเทียบกับภูมิภาคกับรัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนกลางมีมากกว่าครับแน่นอนงานวิจัยก็รองรับราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาค และข่าวล่าสุดไม่ว่าจะไปเอามาเป็นข้ออ้างว่าคนท้องถิ่นผูกคอตายเพราะมีการทุจริต ผมก็มาตอกย้ำครับ อดีตปลัดกระทรวงราชการส่วนกลางก็ผูกคอตายเหมือนกัน ท่านประธานครับท้องถิ่นมีเรื่องร้องเรียนมากมาย นะครับ มากกว่าส่วนกลางและส่วนภูมิภาค นั่นสะท้อนว่ากลไกการตรวจสอบของท้องถิ่นทำงานดีกว่าไงครับท่านประธาน เปอร์เซ็นต์การทุจริตก็น้อยกว่าส่วนกลางส่วนภูมิภาคครับ9 เท่า ท่านสสอภิปรายไปบ้างแล้ว หรือการไปออกข่าวว่าท้องถิ่นเนี่ยทำไม่ถูกระเบียบจริงๆการทำไม่ถูกระเบียบก็ไม่ใช่เป็นการทุจริตนะครับ แต่ระเบียบที่ออกไปเนี่ยไปจากกระทรวงมหาดไทยไปจากกรมท้องถิ่นซึ่งออกโดยคนที่ไม่เคยทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างหากครับท่านประธานครับ หน่วยตรวจสอบภายในครับเกรงใจเหลือเกินครับกับราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคไม่ค่อยเข้าไปหรอกครับแต่ตามจี้ติดๆกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางครับถูกร้องเรียนน้อย วันนี้ต้องไปทบทวนนะครับว่ากลไกตรวจสอบของท่านมีปัญหาแน่ๆครับ ผมจะบอกว่าระบบการตรวจสอบถ่วงดุลในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่แก้ปัญหาการคอร์รัปชัน ก่อนตั้งงบประมาณนะครับดูนโยบายไปกลางระเบียบแล้วไปเหยียบเข้าพื้นที่มีประชาคมครับระดมความเห็นเน้นการมีส่วนร่วมรวมเข้าข้อบัญญัติปรากฏชัดเป็นกฎหมายเปิดเผยดูได้ครับผู้กำกับก็เห็นชอบทั้งนายอำเภอ ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด และตรวจสอบโดยใครครับสตง.ครับตรวจทียิบท้องถิ่นจนบรรดาข้าราชการเขาบอกว่าเขาต้องไม่ต้องแคบขยับอะไรไปแล้วหรือแม้กระทั่งผู้บริหารท้องถิ่น ตรวจสอบภายในของอบต.เองก็มีครับ สภาท้องถิ่นเหรอแน่นอนครับสมาชิกทั้งสภาอบต.สมาชิกสทสจสกตรวจสอบกันเองข้าราชการภายในตรวจสอบกันเองสื่อมวลชนพื้นที่สื่อส่วนกลางสื่อหมาเฝ้าบ้านสื่อโซเชียล หรือระเบียบที่จะต้องเดินตามมีวินัยข้าราชการค้ำคออีกครับท่านประธานครับที่สำคัญครับท่านประธาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีประชาคมท้องถิ่นร่วมตรวจงานจ้าง ถามว่าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคมีไหมครับ ข้าราชการชงเองตรวจเองทั้งนั้นไปดูสิครับท่าเรือที่กระบี่เนี่ย ล้มเหลวครับ เสียหาย ระเบียบพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ผู้บริหารครับสมาชิก4 ปีก็ถูกตัดสิน มีปปชครับคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตรวจสอบ มีปปงตรวจสอบ มีปปทป้องกันการทุจริตภาครัฐ ท้องถิ่นอำเภอท้องถิ่นจังหวัดเข้าไปดูมีกรรมการมาตรวจเยอะแยะครับ เวลาจะได้โบนัสทีโอ้ยกว่าจะได้ครับตรวจแล้วตรวจอีกมีผู้ตรวจการแผ่นดินครับเข้าไปตรวจ มี DSI มีพรบเข้าชื่อการถอดถอน นี่ผมยกตัวอย่างนะครับกว่า10รูปแบบของการตรวจสอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สำคัญท่านประธานก็ยังมีการรายงานประจำปีต่อสภาท้องถิ่นด้วยนะครับ ในทุกสิ้นปีและรายงานต่อพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ รายงานสตง.ครับเวลารายงานสภาแห่งนี้ผมก็แอบอ่านครับเอาไปดูชัดเจนครับเขาก็ระบุชัดนะครับว่าเวลาสตง.ตรวจสอบเนี่ยท้องถิ่นเสียหายน้อยกว่าราชการส่วนกลาง กับส่วนภูมิภาคครับ ดูที่ไหนครับท่านประธาน ดูที่มูลค่าการเรียกเงินคืนครับ ผมมีตัวอย่างความล้มเหลวของราชการส่วนภูมิภาคครับที่ล่าช้าจำเป็นจะต้องกระจายอำนาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านประธาน ประชาชนเอาเรื่องเดือดร้อนเข้าไปพบเนี่ยผู้ว่าไม่เคยเชิญเข้าห้องครับโน่นไปนอนข้างๆโน่นโน่นนอนข้างล่างนอนใต้ถุนเต็นท์ก็ไม่มีให้น้ำก็ไม่มีให้ แต่เวลาพี่น้องประชาชนเจ้าสัวคนร่ำคนรวยขับรถเบนซ์มาเปิดห้องรัฐครับ ปีใหม่นี่รับกระเช้าครับ ทำไมล่ะครับทำไมไม่รับความทุกข์พี่น้องประชาชนด้วยนี่คือข้อพิสูจน์ว่าการบริหารราชการของผู้ว่าราชการที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมันล้มเหลวผู้ว่าที่เขามาจากการเลือกตั้งเขาพร้อมรับเต็มที่เขาเปิดรับ ทั้งความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนครับ ท่านประธานครับชุมนุมสหกรณ์ที่จังหวัดกระบี่ล้มเหลว เกิดอะไรขึ้นครับมีการทุจริตกันรู้กันล่วงหน้าปรากฏว่าพอไปตรวจสอบรู้ว่ามีการทุจริตตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ล้มเหลวครับเพราะอะไรครับเพราะกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจังหวัดไงครับเขาขึ้นอยู่กับอธิบดีส่วนกลาง ท้องถิ่นครับ มีการพัฒนามีสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น มีสถาบันพระปกเกล้าครับที่มีวิทยาลัยพัฒนาการปกครองท้องถิ่นมีมานานแล้วครับท่านประธานแปลว่าบุคลากรท้องถิ่นเขามีความพร้อม เขาได้รับการอบรมจากสถาบันที่ทรงคุณค่าสสแห่งนี้สวอีกหลายท่านที่เข้ารับการอบรมจากสถาบันพระปกเกล้าก็เช่นเดียวกันกับบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับท่านประธานครับท้องถิ่นหลายที่รับโอนโรงเรียนที่ถูกยุบ จากสพฐต่างๆเอามาจัดการศึกษาเองใหม่ดีกว่าเดิมครับไม่ว่าจะเป็นที่อบต.สายไทยอบต.อ่าวนางจังหวัดกระบี่ เอามาทำแล้วดีกว่าเดิมครับ ผู้ปกครองนักโรงเรียน ต่างชื่นชมและส่งนักเรียนส่งบุตรหลานมาเรียนกันล้นหลามครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับจัดการศึกษาครบถ้วนน่าชื่นชมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จัดการศึกษาเป็นที่ยอมรับ ของคนทั้งจังหวัด ที่สำคัญครับท่านประธานครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้รางวัลการปฏิบัติงานจากการประกวดของกระทรวงมหาดไทยเยอะแยะครับได้รับรางวัลการประกวดจากสถาบันพระปกเกล้าซึ่งจัดมาตั้งแต่ปี 49 นะครับ หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอบต.แม่ทาอบต.ทาเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้รางวัลครับลูกโลกสีเขียวเป็นเกียรติภูมิของท้องถิ่นที่บรรดาทั้งข้าราชการและผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเขาภูมิใจ เขาอยากจะพัฒนาบ้านเกิดของเขา ท้องถิ่นพร้อมรับการกระจายอำนาจมานานแล้วครับท่านประธานครับ สังคมไทยจะต้องเรียนรู้สู้สิ่งยากครับอะไรที่ยากๆไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไรที่ยากๆเราต้องรีบแก้ครับผมเรียกร้องให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ รับ ข้อเสนอของประชาชนที่ลงชื่อเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งนี้วันนี้หรือวันหน้าท่านจะไปเจอหน้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างไรครับถ้าท่านดูถูกประชาชนท่านไม่ถ่ายโอนท่านไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญให้ท้องถิ่นท่านไปเจอผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นอย่างไรครับในเมื่อท่านไม่แก้รัฐธรรมนูญหมวดท้องถิ่นซึ่งทำให้ประเทศไทยของเราอยู่ในภาวะติดลมจมปลักดักดานล้าหลังครับและคนกรุงเทพจะคิดแทนคนต่างจังหวัดไม่ได้ครับท่านประธาน เพื่อนสมาชิกหลายคนบอกว่าโอ้ยแบ่งแยกดินแดนมันจะแบ่งได้ยังไงครับวันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งนี่ผมกับท่านประธานอยู่ในพื้นที่การแบ่งแยกดินแดนเหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งที่พัทยาครับท่านประธานเพราะฉะนั้นผมฝากเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับรับร่างฉบับนี้ และไปพูดกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มใจ ว่าเราพร้อมที่จะ มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเพื่อพัฒนาบ้านเกิดของเราทุกคนครับขอบคุณครับ